สวัสดีครับครับผมผมเขียนดีโปรเกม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 แล้วผมวันนี้ครับเราอยู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Glue Piece หรือ Ground Piece นะครับผมผมก็จะเรียกมันว่า Glue Piece ตามหลักภาษาอังกฤษนั่นเองครับผม โดยที่วันนี้ครับเราก็จะมาตีคาร่ากันไปเราตัดภาพไปตอนที่คาร่าเกิดเลยอ้อและที่เราแขกรับเชิญหนึ่งคนก็คือพี่เจเนชั่น inkjet channel หรือว่าแซนเกมมิ่งนั่นเองครับผม
นี่
แซนที่ใช้โยรุและผมมิหอกนะครับ
ฮะ
ไม่ใช่มิฮอกนะครับ มิหอกชายตาเหี่ยว มิหอก
มีหอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคตัดภาพนะครับ
วัดเรื่องมีหอก
โอเคงั้นเปิดต่อเลยครับคลิปมาครับโอเคทุกคนนั่นไงมันมาแล้ว
Oh shit. Here we go again.
มันตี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 เข้ามาที่หลังเลยมันตีมันดี
ทุกคน โอ้ my god อัศจรรย์ใจนะทุกคน
อืม อืมอืมอืม
เก่งมากเลยอ่ะ
มามามา
สู้ยังไงวะเนี่ยอ้าตาย
เนี่ยซ้ายต้องเจอกับแซนอันนี้ คุยกันว้ามา
ทุกคนครับตายอย่างรวดเร็วมีคนแนะนำให้ผมใช้ banana boat ครับทุกคน จริงนะครับมีคนเขาบอกว่า banana boat จัดการคาร่าได้ครับ
โอ้
เดี๋ยวผมทำให้ดู
จัดการยังไงครับ
ผมทำให้ดู
Two thousand years later.
ผมรู้ผมจำได้ คลิปเขาบอกนะ ผมไปแอบดูมาแล้วไม่ใช่ระวังนะ ให้มันมาหาผม
ไม่ต้องไม่ต้องระวังแล้วครับมันมาแล้วเนี่ย
ให้มันมาหาผมให้มันมาหาผม
มันตีมันตี damage เก้าเก้าเก้า
อ๋อเออมันนั่งแล้วพี่เจษเรียบร้อยมันนั่งแล้ว
What? What the fuck?
ทำอย่างนี้แหละครับคุณอย่างนี้แย่
เขาสอนมา ครับขนาด ขาลาดลอย
ต่อย ต่อยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันตีมันตีผมมันตีผมเข้า
ตกใจหมด เองนะเก่งมากเองโจมตีพลังของมังกรชมพู
เอาคุณเห็นดีปัดผมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังบางทีมันปล่อยมันปล่อยขึ้นนะทิ้งได้ เอามาไปตีเขียนดีอย่างเดียวเลยแกเตอร์บัตเตอร์อะ
ทุกคนครับนี่นะครับวิธีการตีคาร่า easy ครับทุกคนนี่ครับใครจะลองใช้วิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับอ้าวเรือหาย แย่แล้วพี่เจษเรือหาย
เราไม่ได้มีเราไม่ได้มีเผื่อสถานการณ์แบบนี้ด้วย อืมอืม
ดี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 
ฟุบฟุบอืม เฮ้ยแต่แต่เหมือนคาร่าบางทีมันจะยังนั่งนั่งอยู่เหมือนกันนะยังนั่งนั่งนอนนอนอยู่
มันก็นั่งบ้างนอนบ้างโอเคทุกคนเดี๋ยวเราตัดภาพตอนไปที่คาร่าใกล้ตายกันเลยดีกว่างั้นเดี๋ยวคลิปจะนานนะครับ ทุกคนครับทุกคนดูสภาพของคาร่าครับทุกคน มันนอนแบบนอนแบบ นอนตายตาหลับมากครับคือมันลุกไม่ขึ้นนะครับทุกคนมันเป็นมันอ้วนครับ
โอ้ย
ความจริงมันเป็นบั๊กนะครับเพราะว่าบั๊กง่ายมันหลุดออกจากการนั่ง มันก็เลยเป็นประมาณนี้แหละครับสภาพผมก็ นอนนอนอย่างเงี้ย
แบบ ฟับ ฟับ
ไปเองก็เลยเอออยู่คนเดียวเลงพี่เจนบ้างสิเลงพี่เจนบ้างสิ
บ้าเล่นผมแป๊บเดียวผมก็ตายแล้ว
ก็ผมเลือดน้อยอะ เลงคนเลือดเยอะบ้าง
เลือดน้อยขอบคุณมากนะ
อีอ้าวอ้าวติดดินติดดินอึติดดิน
เอาหมัดต่อย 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 เอาหมัดต่อย
ทุกคนครับเมื่อกี้คืออะไรครับโลกติดดินตายครับ
อ๋อแสดงว่าดาบแรงกว่าแน่เลยดาบแล้วกัน ฮึบฮึบ
เออ อย่ามาฮีฮี
ไปตายแล้วคุณดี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  จะพาผมตายอย่างเงี้ย
อะไรก็ใกล้ตายครับทุกคน
ฟับ ชับ
Hey, that's pretty
ชับ
ท่านอนมันก็รู้มันใกล้
good.
ชับ
ตาย
เงาเงาเงาโอ้ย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 
วาร์ปไปวาร์ปมาหา
เป็น
พี่ เอ็งจะวาร์ปไปวาร์ปมาหาพี่นะเหรอไม่
อืม
ชอบ
อืมอืม
ชอบทำอะไรคนข้างหลังไงฮะฮะ
โอ้ย อืม
ทุกคนเราก็ให้พระรุนกันตอนคาร่า
ต้องปกติผมต้องโจมตีที่เขียนดีอ่ะเพราะมันจะเล็งเขียนดีตลอด โอ้โห ตีเขียนดี
ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะครับผมว่ามันโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์ครับของดาบของคาร่าขอขอขอโทษครับมีดมีดมีด ดาบอีกแล้ว มีดคาร่า
เรียกมี
นั่นมันเสียงขำสุดอัปลักษณ์ทุกคนอย่าไปฟัง
ปกติคุณคุณเขียนดีเลย ฮ่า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  มันตบผมตายแล้วตัวแตกเลย
ให้ทุกคนเราก็มา
ไปรีบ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 แบบวาร์ปไป
ถึงที่พระเจ้าคาร่าแล้วครับ
ฟอบ เนื้อ
เองเองกล้ามากเก่งมาก กล้ามากเก่งมากเฉา
ชอบ
I like it
ชอบ
เฉาก๊วยชากังลาวะ
cause
ชอบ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 
กล้ามากเก่งมากเฉาก๊วยชากังลาวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคำพูด
อืมอืมปุ๊บตูม
เอช คาร่าจะตายทุกคน
คาร่าทีนี้จะได้เท่าไหร่กันเชียวอยากรู้จริงๆ
ปึ้ง
ได้ไหมอย่างนี้
No
ไม่ได้ ไม่ได้
โอเคทุกคนวันนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ขอเราขอไปได้ดาบค่ะมีดคาร่ากันก่อนดาบและมีดคาร่ากันก่อนนะทุกคน
โอ้ก็ได้เยอะพอควรเลย
โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเขียนดีโปรเกมด้วยผมบ๊ายบายสวัสดีครับอ๋อช่อง inkjet ด้วยนะ
No.
บาย